สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตแปลง แปดสิบ ไก่ทองคำนะครับผมที่ทำการหว่านไปวันนี้ได้ ยี่สิบหก วันนะครับ ยี่สิบหก วันตั้งแต่วันหว่านนะครับ ทำการหว่านปุ๋ยครั้งแรกไปแล้ว แล้วก็ ฉีดยาหนอนยาเชื้อรา ครั้งแรกไปแล้วนะครับผมก็หว่าน หว่านคาแถบไว้ด้วยนะครับผมเพื่อป้องกัน หว่านคาแถบป้องกันพวกหนอนกอกินด้วยนะครับผมหว่านปุ๋ยไป สิบกว่าวัน สิบหก สิบเจ็ด วันนะครับผมไม่แม่นนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการฉีดยาฉีดสารไปตั้งแต่หลังหว่านสองวันนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เดินทางมา ยี่สิบหก วันกินปุ๋ยดีครับเดี๋ยวให้ดูลักษณะก่อนนะครับ ให้ดูลักษณะก่อนข้าวแปดสิบไก่ทองคำนะครับผมก็อย่างที่ ทราบรายละเอียดเบื้องต้นก็คือเป็นข้าวที่อายุสั้นมากนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบห้าวันตอนนี้แตกกอนะครับผมทรงจะคล้ายๆทรงจะคล้ายๆกันกับ แปดเก้าหรือหกหนึ่งนะครับผมลักษณะเบื้องต้นเนาะ ลักษณะทั่วไปนะครับผมใบจะค่อนข้างยาวรีนะครับผมจะไม่จะไม่แผ่ออกข้างมากนะครับผมจะยาวรีนะแล้วก็จะมีกอที่น้อยกว่า พันพันหนักทั่วไปนะฮะจะมีกอลักษณะคล้ายข้าวเบาหรือประมาณหกหนึ่งแปดเก้านี่แหละนะครับผมแต่ โดยโดยลักษณะทั่วไปก็คือแตกกอค่อนข้างใช้ได้เลย นะครับผม แปลงนี้นะครับก็ ที่จัดการในเรื่องของ การกั้นน้ำไปนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะครับจากที่ผ่านมาทำติดต่อกันมาหลายหนมันมีปัญหาในเรื่องของน้ำซึมออกนะครับผมตอนนี้ดีแล้วนะครับผมใช้ได้ดีแล้วก็ไม่ไม่มีปัญหารั่วซึมมันทำให้การหว่านปุ๋ยฉีดยามันทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะการจัดการแปลงตรงนี้นะครับทีนี้ก็ ยาที่ฉีดไปนะครับผม ที่หว่านหว่านคาแถบไปนะฮะหว่านคาแถบเพื่อที่ป้องกันป้องกันอย่างเดียวเนาะคาแถบเนี่ยมันใช้ป้องกันนะเพราะมันเป็นดูดซึมทางรากคาแถบไฮโดรคลอไรด์นะฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้หนอนกอเข้าทำลายตอนนี้ยังไม่เจอนะครับยังไม่เจออาการของหนอนกอก็แปลงนี้ห้าไร่ก็ใช้ไปแค่สองลูกนะครับผมก็ลูกละสิบกิโลเนาะนะครับผมก็ใช้ไปประมาณนี้นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผม เอ่อไม่ใช่สองลูกสามลูกนะครับตัวทีนะครับสามลูกนะฮะแล้วก็ ปุ๋ยที่หว่านไปนะครับผมก็คือยูเรียนะครับผมบวกกับสิบหก ยี่สิบนะมันก็เลยสีจะไม่ไม่เขียวเลื่อ แบบอ่อนๆนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการให้มันเขียวแบบนั้นนะครับถ้าเขียวแบบนั้นปุ๊บการดูแลในเรื่องหน้าฝนถ้าใส่ปุ๋ยยูเรียเยอะเกินไปด้วยมันจะทำให้ต้นเขียวอ่อนนิ่มนะครับเพราะว่า ฝนตกเนี่ยไนโตรเจนที่มากับน้ำฝน มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่ผมลงไปเนาะ นะฮะก็คือการเขียวโดยธรรมชาติมีไนโตรเจนโดยธรรมชาติเนี่ย ข้าวมันจะเขียวงามโดยธรรมชาติอยู่แล้วเราเลยไม่ต้องการให้มันเขียวแบบงามแบบนั้นนะครับผมก็เลยเอาสิบหก ยี่สิบใส่บวกเข้าไปนะครับพอใส่บวกเข้าไปปุ๊บสีมันก็จะเป็นแบบเขียวแกร่งๆหน่อยนะครับผมก็ ตัวฉีดยานะครับผมฉีดสารนะครับผมกันหนอนนะก็ใช้ตัวโปตาโก้ไปเลยแล้วก็บวกกับอ่าอีมาเมกตินนะฮะแล้วก็อ่าไอตัวอิสไบออนนะครับผมเชื้อราก็ใช้ ตัวแมนโคเซปนะครับผมใช้ไปแค่นี้นะครับผมแค่นี้นะครับรอบรอบหลังนี้ไปนะครับผมก็จะดูแลไปนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยประมาณสักสามสิบห้า สามสิบห้าไม่เกินสี่สิบวันนะครับเพื่อเพื่อที่จะข้าวเบาเนาะข้าวเบามันต้องใส่ไวนะครับผมก็เลยต้องจัดการแบบนี้นะครับผมตอนนี้ก็ข้าวก็โตดีนะครับผมในที่ลุ่มนะครับผมที่ลุ่มที่เป็นขอบๆนะจะเห็นว่ามันงามมากนะครับเนี่ย คือที่อันนี้คือมันขอบที่ที่ที่ทำคันนาใหม่เนาะ ดินหน้าดินที่มันถูกมากองนะครับผม มันก็จะงามกว่าข้างในนะครับผมแต่โดยทั่วไปนะครับก็ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับผมมันจะมีปัญหาแค่ช่วงแรกที่ตอนนั้นหว่านไปแล้วโดนฝนโดนฝนโดนฝนตลอดนะครับผมก็เอาจริงๆแปลงนี้ คุมเลนไม่ได้นะครับผมแปลงนี้คุมเลนไม่ได้ก็เลยมา ก็เลยเอามาเป็นคุมค่านะครับผมแล้วก็บวกคุมเลนเข้าไปในสูตรที่เคยทำแต่ว่ามันฉีดตั้งเจ็ดวันนะครับผมแต่ตอนนี้ถามว่าในเรื่องหญ้าเรื่องข้าวดีด ถ้ามองณตอนนี้นะเอาจริงๆก็อาจจะยังไม่ชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหญ้านะครับผมเรื่องหญ้าเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นพวกข้าวนกอะไรเงี้ยมองตัดไปเงี้ยมันจะเห็นสีขาวเนาะแต่นี่ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอนะแต่ยังไม่ได้บอกว่าไม่มีนะฮะต้องดูประมาณสักสามสิบกว่าวันขึ้นถึงจะรู้นะครับว่ามีหรือเปล่านะครับผมก็เลยเอามาอัปเดตบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านทราบนะครับผมว่าตอนนี้หน้านี้นะครับผมสิ่งที่ควรระวังคือหนอนกอเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะสำคัญมากๆถึงแม้ว่าจะฟ้าฝนตกยังไงนะครับผมแล้วก็หน้านี้ที่น่าเป็นกังวลก็คือในเรื่องของเชื้อราใบจุดใบขีดนะครับผมที่มีปัญหาจากเชื้อรานะครับผมค่อนข้างมากเพราะว่ากลางวันเนี่ยฮะแดดร้อนกลางคืนนะฮะบางที่ฝนตกตอนนี้ก็ฝนตกนะ เมื่อวานวันก่อนก็ตกนะครับผมทำให้ความชื้นค่อนข้างสูงทำให้การสะสมของเชื้อราจะเป็น ค่อนข้างมากนะครับผมดังนั้นให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมเตรียมระวังป้องกันในเรื่องของเชื้อราให้มากๆนะครับผมหนอนกอก็ พยายามอย่าขาดนะครับผมเน้นยาดูดซึมด้วยก็ดีนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมก็ เอามาฝากประเด็น เล็กๆสั้นๆนะครับผมก็ให้ดูอัปเดตแปลงไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็เตรียมระวังป้องกันนะครับผมต้องหมั่นสำรวจตรวจแปลง นะครับผมเดี๋ยวมีเรื่องราวอื่นใดผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้มหาแหม่งฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับ